สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทาง โค้งสุดท้ายพ่อชลบุรีค่ะ โค้งสุดท้ายพ่อชลบุรีเมื่อวานน้ำเชียร์ปล่อยอาชุดพิเศษล่างลงไปค่ะ โค้งสุดท้ายพ่อชลบุรีนี่เพิ่นมักสิเข้าสองตัวบนเด้อค่ะท่านผู้ชมอ่าถ้า เอฟ ซี เป็นแฟนคลับของพ่อ เอฟ ซี สิอ่าเบิ่งสถิติพ่อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมักจะเข้าสองตัวบนค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขโค้งสุดท้ายพ่อชลบุรี ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดี
ค่ะ เอาพ่อน้ำเป็นตะหอดบ่
ไปโอ้โห
น้ำ
เมื่อคืนมันตกมาแห้งจังอ่ะ
เอ้ามื้อคืนไปตกบ้านพ่อบ่
อืมตกแห้ง
โอ้ยดีแล้วไปพุ่นซะก่อน
พอ <laughs> พอตกเสร็จปุ๊บตอนเช้ามันหนาวเลยเนี่ยลมพัดตึ้งตึ้งตึ้ง
โอ้ค่ะ
ต้องใช้สิมดเลยเบิ่งเบิ่งตรงมันอ่ะ
เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่พ่อว่า มาตกที่กรุงเทพก่อนนะ เพราะว่าเพิ่นตากเขาพ่อ
<laughs> แมนแมนแมน
มันสิเป็นข้าวปลูก <laughs> เป็นโอ้ยต่างคนโอ้ยแต่เลือดตนเนาะธรรมศาสตร์เนาะค่ะท่านผู้ชมมันเลือกบ่ได้ค่ะแต่เลือดตนอีหลีอันเดี๋ยวนี้อยู่หน้าบ้านท่านเด็กอันกวดดิพ่อ
อืม แมนแมน เออ
แม่นเพราะว่ามื้อคืนพากันเตรียมผ้าใบบ่ได้นอนดิพ่อ
เอาเฝ้ามันอ่ะ
อันคันสังกะสีแบบว่าปอกๆมาบัดใดนี่
ลุก
ลุกเลยพ่อ มันมันมันบอกบ่ได้เนาะพ่อมันอยากตกมันก็ตกเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
ค่ะพ่อใหญ่ก็เลยสั่งว่าอย่าฟ้าวกวดเข้าฝนสิตกเนาะค่ะก็ย้านเนาะพ่อเทิงได้หน่อยเทิงฝนก็มาตกค่ำบัด <laughs> โอ้ค่ะ
อืม แมนแมน
เอาพ่อคลิปนี้น้ำเชี่ยสิมาตามโค้งสุดท้ายเด้อพ่อ
อ่าอ่าถึงเนาะ
บนค่ะ
อ่า
บน
สองสบน
สองตัวบน
สามห้า
เดี๋ยวนะพ่อสามห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
สองห้า
สองห้า
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อืม มีแค่นี้อะไร สองตัวได้
ค่ะสามตัวบาทนี่ค่ะ
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
สองสามห้า
สองสามห้า
แล้วก็สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
อืม
นี่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อหลายปีเลยที่เนาะเลขออกสี่หนึ่งหนึ่งอ่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ปีปีปีแรกที่น้ำเสียมาอยู่บ้านปู่มาเจิมเฮียนให้ อันป้ายทะเบียนรถปู่ออกสี่หนึ่งหนึ่งอันนี้อีพอสามหนึ่งหนึ่งก็เลยคิดพอค่ะใกล้เคียงกันค่ะมักคู่ใดเน้นให้ผู้เพิ่นทุนหน่อยจักหน่อยแน่พ่อ
เล่นหลักเจ็ด
เน้นหลักเจ็ดนะค่ะก็คือเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสามหนึ่งแล้วก็เจ็ดสามห้า
อ่าอ่า
ล่างมีบ่พอ
ล่างขึ้นของเดิมของเดิม
ล่างยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงค่ะท่านผู้ชมทั้งสุดพิเศษสุดคำนวณเนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะเลขดับเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะมาเพิ่ม
เลขสวยแล้วเลขล่างเลขสวยแล้ว
เลขล่างสวยนี่ไปในทางพิเศษหรือว่าคำนวณดีพ่อ
คิดว่าดีแล้ว
ดีหมดบ่พ่อ
อืมมันมันติดอันนั้นนะมันติดเก้าศูนย์หนึ่งสองกันบ่
<laughs> ค่ะ
เออทั้งหมดเลยพอจับมารวมเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ย
เก้าศูนย์หนึ่งสองค่ะเก้าศูนย์หนึ่งสองเลขอีพอค่ะท่านผู้ชม
อืม เลขติดโบราณนั่นบ่
แมน
อืม
คิดว่าเซียนงวดนี่ส่องน้ำเสียสิกับไพ่สิพา เอฟ ซี เฮอยู่ดอกค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะเนาะพ่อ
แม่นแม่น
ของอีพ่อก็มีตัวมักอยู่ดีค่ะท่านผู้ชมเอาค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายพ่อมักจะเข้าช่วงนี้สองตัวบนเด้อค่ะท่านผู้ชมสองตัวบนค่ะก็อยากให้ถือสามตัวอยู่เนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
เลขไอ้เลขน้อยล้านเนี่ยไอ้ติดหนึ่งก็หาไปเด้อ
เก็ด หน่วยล่างเพิ่มจักหน่อยแน่เด้อค่ะ
เฮ้ยหน่วยถึงหน่วยหน่วยถึงหน่วยถึงหน่วยถึง
อ๋อบนบ่พ่อ
เออหน่วยถึงหนึ่งก็หา
บนหนึ่งกับห้าพ่อเพิ่นว่าค่ะ
เลขติดหน่วยนะหน่วย
หน่วยเนาะพ่อเนาะ
อ่าหน่วยบน
หน่วยบน
อืม
หน่วยบนนี่ค่ะพยายามให้ติดหนึ่งกับห้า
แม่
ค่ะไทย เอฟ ซี จะเอาไปใส่ตัวอื่นเนาะพ่อ
อืม
ค่ะเอาขอบคุณแนวทางพ่อเด้อพ่อ
อ่าโชคดีโชคดี
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายพ่อชลบุรีน้ำเชี่ยเอามาให้ เอฟ ซี ทวนเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะเอางวดว่าหันสิบหน่วยบนเพิ่นหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมสิบหน่วยบนหลุดค่ะพี่มาเข้าตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมเราก็มาเข้าตัวนี้
แม่น
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเท่าค่อยลืมว่า เอฟ ซี ว่าให้เอาเลขตัวนี้ไปประกบกับสำนักใดเหรอสำนักใดเหรอค่ะท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกน้ำเสียเนี่ยเพิ่นว่าเขาทุกงวดได้หลายก็จริงแต่ว่าเพิ่นเอาเลขดับมาตัดออก
ได้หลายคูณบ่
อืมเขาทุกงวดสำนักใดค่ะคอมเมนต์บอกน้ำเสียเนี่ยน้ำเสียก็เข้าไปเบิ่งอยู่ลืมอันนี้ล่างเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเสียปล่อยออกไปเนาะ
ครับ
นี่ค่ะ
ถึงเลขเกิดเลขดับ
ค่ะบนปล่อยต่องวดเนาะ
แม่น
อันนี้ก็สิมากลางๆนี่สองอันนี่ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ชุดพิเศษกับปล่อยไปเมื่อวานนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ชุดพิเศษล่าง
ค่ะ ชุดพิเศษล่าง เอาน้ำมีพอในเด้อค่ะเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจที่แถวล่างงวดนี่ นี่ข่อยเอาน้ำมีพออยู่ที่หนึ่งเก่า
หนึ่งเก่า
ข่อยไปเสี่ยงซิงซี่อยู่วัด
หายโศก
อืม นี่ค่ะท่านผู้ชม
มาโค้งสุดท้ายวันนี้เนาะ เพิ่นให้ ดึงเป็นหลักหน่วยครับผมสองตัวคือ หนึ่งกับห้าได้ครับผมหลักหน่วยบน
ค่ะ
สองตัวบนสามห้าเจ็ดห้า สองห้าสามหนึ่งและ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งครับ
ค่ะ
เน้นเจ็ดห้า สามตัวบนสองสามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามห้าสองสามห้าและ สามหนึ่งหนึ่งครับ
ค่ะ
เน้นไปที่เจ็ดสามหนึ่งและเจ็ดสามห้าครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อชลบุรีค่ะ พ่อชลบุรี จึงได้กับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะนำเสนอกับพ่อเป็นแนวทาง อย่าลืมว่าเลขสองตัวบนพอ เพิ่นมักจะเข้าโค้งสุดท้ายค่ะ ถ้าเลขเข้าน้ำเชี่ยมักจะเว้าย้ำให้ เอฟ ซี จักหน่อยนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า บางท่านเพิ่นก็อยากรู้ว่าเพิ่นเข้าดีบ่น้ำเชี่ยเพิ่นเข้ามาใหม่ค่ะ บางท่านเพิ่นก็เป็นแฟนคลับ พอชลบุรีเพิ่นจะรู้ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปไหมค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยไปอ่านเจอค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นติดตามช่องน้ำเชี่ยมา เพิ่นว่าเพิ่นถือเลขแทบทุกงวดค่ะ เพิ่นเฮ็ดจังใด น้ำเชี่ยก็เลยเข้าไปอ่านค่ะ เพิ่นติดตามประมาณ สี่ถึงห้า สำนักค่ะ สี่ถึงห้า สำนัก เพิ่นเอาเลขเด่นของ สี่ถึงห้า สำนักนี่ เอามาวิเคราะห์เฮ็ดคือจังน้ำเชี่ยเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ เราก็มาตัดเลขดับ ค่ะ ถ้าเลขดับผ้าพลาด งวดนั้นเพิ่นก็อาจจะพลาดไปนำค่ะ แต่ว่าเลขดับมันก็จะบ่พลาดประจำค่ะท่านผู้ชม มันก็จะบ่พลาดดูค่ะ เพิ่นก็เลยได้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยได้แทบทุกงวดค่ะ เพิ่นเพิ่นว่าค่ะบ่ได้หน่อยก็ได้หลาย เพิ่นว่าค่ะ คำว่าได้นี่ ดีก็เสียเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็สิว่าได้หลายบ่เดี๋ยวนี้แน่ <laughs> ค่ะ ให้ให้คิดซะว่าคำว่าได้ดีก็เสียค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางพ่อชลบุรีค่ะ โค้งสุดท้าย พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ขายครีมค่ะสบู่กับเซรั่มตัวนี้ค่ะ
ครับ
หน้าเพิ่น อ่า มันมันเกลี้ยงออกค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะมันเกลี้ยง หลังจากเพิ่นมีฝ้ามันมันก็แบบว่ากำลังสิออกนะคะท่านผู้ชม ค่ะแม่ เอฟ ซี เพิ่นจะอ่าสั่ง
คู่นี่เนาะ
คู่นี้ค่ะ
ครับ
เอาถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับ
ค่ะ
เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องบ่แม่น
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ครับผม จะขึ้นว่าน้ำเชียครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่าแป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ใส่สบู่เสร็จแล้วก็เซรั่มนี่ก็เช้าแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเช้าแลงแล้วก็
ครับ
อ่าถ้า เอฟ ซี มีกันแดดก็ต่อจากอ่าเซรั่มเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ หรือว่า อ่าใส่แป้งตลับเลยเพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะสามอย่างนี่ค่ะท่านผู้ชมใช้ดีค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นกะใส่ค่ะท่านผู้ชมหน้าเฮาเหี่ยวบ่ให้หน้าเฮาแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ
ครับ ครับ
บ่เหี่ยวบ่แห้งให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ สองอย่างนี้ค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ อะไรแต่ผู้เพิ่นสนใจได้เฒ่า
แม่นเป็นน้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ เพิ่นสิสั่งตัวนี้เยอะที่สุดค่ะท่านผู้ชมขายดีค่ะ
ครับ แม่น
ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้หยุดใช้ค่ะ
นี่แหละครับผม
ค่ะ
ก็ลองเอาไปใส่เบิ้งครับผม เปิดใจทดลองใส่เบิ้งจักเซตหนึ่งก็ได้ครับผมครับ
ค่ะถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ